ก็มาดู The fuck boom ซึ่ง <laughs> เราคงต้องย้อนไปใน EP ที่ 27 เลยนะครับ เราต้องย้อนไปใน EP ที่ 27 ครับ เดี๋ยวมาดูตอน EP ที่ 27 นะ นี่ครับ ซึ่งมันจะเป็นตอนที่ ไททันเขาซ่อมแซมตัวเองอยู่นะครับ และนี่ก็จะเนี่ย นี่ก็จะเจอไอ้ Easter egg อันแรกคือสามหัวอันนี้ครับ ซึ่งมันไปตรงกับไอ้ EP ที่ 49 นะครับ เดี๋ยวขอแป๊บ 9 9 นะครับนี่ แล้วนี่ก็คือสัญลักษณ์ของมัน ซึ่งเขาได้ทำการได้บอกไปตอนในตั้งแต่ EP ที่ 27 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้มีสาระยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแค่นี้